นี่พบกับ nicha games อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะทุกคนนิชาก็แต่งตัวแต่งหน้าทำผมนะคะ เพื่อจะไปเซ็นฟังในนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงนะกำลังรอพร้อมก่อนนะคะ รอให้แม่แต่งหน้าเสร็จก่อนแล้วก็มายืนอัดคลิปเล่นนะคะ นี่คือหน้าเรา คือหน้าเริ่มจางไปแล้วนะ ขนตา โอ้โห ว้าว งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะนิชาก็มาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ปากไม่แดงไม่มีแรงเต้นนะคะ แล้วก็เลยทาปากแดงเลย แล้วก็ชุดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูชุดที่โรงเรียน ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะไปโรงเรียนกัน อย่าลืมไปดูนะคะปิ้ว ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไป รอพ่อกับแม่คุยอะไรกันไม่รู้นะคะ ซึ่งเอานะคะกำลังฟังเพลงอยู่นะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ร้อนๆไม่สนใจนะคะ ว่าจะร้อนแค่ไหนนะคะจะทนนะคะ จะร้อนถึงแม้จะแขนเสื้อยาวอ๋อแล้วก็มีบัตรไปซื้อ3 ใบนะคะ ไม่มีทีกาทีกาอยู่ในฝันอยู่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกันในที่โต๊ะ โต๊ะกันนะคะโต๊ะเรา59พี่ เราอยู่ใกล้เวทีเย้เรานั่งโต๊ะ59ทุกคน รีบไปดูพี่เขาร้องเพลงกันดีกว่า สนใจจัง จะวิ่งไปดูนะคะ Hi enjoy
Beautiful lah. You're very beautiful today.
Thank you. บ๊ายบาย คนเราจะ teacher สอนวิชา science นะคะ ตั้งแต่ป.3แล้วก็ป.4เย้ไปนั่งโต๊ะก่อนดีกว่า Hello. Hello.
Good luck later, okay?
Thank you.
So beautiful.
My English teacher when I was like kindergarten.
Wow, very good. You can still remember me. Oh, what's my name?
Cheryl.
Wow, very good. Yes. Welcome. <laughs> Nice to see you. Yeah, you are now in Pratom. What is it?
ประถม 4 and I will go to ประถม
4.
5.
Wow, congratulations. Nice to see you today. <laughs> You're so beautiful, Nisha.
You too. Thank you.
Okay. Hi.
Bye bye.
Bye. See you around. Okay, Nisha.
She's my basic English teacher. Teacher Boba. I don't know.
สวัสดีค่ะ วันนี้น่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปีที่แล้วก็ถ่ายครูใช่ไหม ปีนี้ก็มาถ่ายอีกโอ้ปีหน้าจะถ่ายอีกไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
งานเซนฟังไนปีนี้สนุกมากเลย เซนฟังไนปีนี้ นิชาตั้งใจเก็บภาพคุณครูและ teacher ไว้เป็นความทรงจำในป.4 แม้วันนี้นิชาจะเก็บภาพคุณครูและ teacher ได้ไม่หมดทุกท่าน แต่คุณครูทุกท่านก็ใจดีกับนิชามากๆ โดยเฉพาะปีนี้ ครูประจำชั้น ครูอุ้มอิ่ม และครูคู่ชั้น teacher ไอรีน ใจดีกับนิชามากที่สุดเลย See you again next year. Bye.